ปล่อยใส่ใส่ไงแต่ว่ามันใส่ในอันนั้นอยู่ในภายแยงอยู่
ค่ะ
มันก็ได้หลายแล้ว
อืมมีหน่วยมีหน่วยไงหน่วยหยังพ่อสิออกขายได้ไปค่ะ
มัน มัน ช่วงนี้มันบ่บ่ค่อยใหญ่ดอกมันสิ ใหญ่กว่านั้นแต่ว่ารุ่นนั้นน่ะมันมา รุ่นแรกอะมันไข่หลายแล้วมัน เพราะลูกตอนนี้น่ะมันเป็น
ค่ะ
สี่ห้าพันโตพุ่นแล้ว
ค่ะ
แต่ว่ามันบ่ค่อยใหญ่มัน ก็ให้หัวอาหารให้ ปักหุ่งให้อันนั้นน่ะไป ออกหลายแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อืม
อันถามข่าวพระอาจารย์กันนะเพิ่นเอาบักหอยไปเป็นจังไดแม่ครัวประกาศนี่พระอาจารย์
ฮะ
แม่ครัวประกาศว่าผู้ใดเอาแม่พันธุ์หอยที่นำซื้อนำแม่ครัวไปนั่น เอากลับคืนมาขายให้แม่ครัวแหน่เด้อแม่ครัวบ่มีบักหอยขายแม่ครัวประกาศสองเที่ยล่ะนี่
อันนี้มันมันบ่มีตัวใหญ่มันใหญ่สุดก็ซ้ำโปรตีนนี่
โอ้ยังบ่ทันได้ใหญ่หลายแม่นบ่ค่ะพระอาจารย์
แม่น
อ๋อ
มันบ่ทันได้ใหญ่หลายมันซ้ำโปรตีนแต่ว่ามันไข่แล้วได้ซ้ำนั่นน่ะ
ใครแล้วคันพระอาจารย์อันเลี้ยงบ่สมบูรณ์นี่หั่นแม่ครัวว่า
มันก็ ว่าอาหารก็ให้กินอยู่อัน อันนั้นก็ใส่ให้ใบบักฮุงใบอันนั้นไป ผักบุ้ง
เศษ เศษผักผักกะหล่ำผักกาดอ่าบักฮุ่งดิบบักฮุ่งสุกบักกล้วยหมักโม่บักแตงเอาลงได้ค่ะพระอาจารย์
อืม เออลงได้อยู่แต่ว่า <laughs> มันบ่มีสิ
ค่ะ
ก็ ให้แต่บักฮุงแหล้วหน่วยมันนำใบมันนำ
ซ้ำโปรตีนซุ่มรุ่นรุ่นขายนั่นตัวนี้ซ้ำซ้ำเฮาเก็บขายนั่นล่ะ
เออซ้ำใหญ่กว่าซื้อมานั่นแหละ
ค่ะแม่นซ้ำซ้ำเฮาเก็บขาย
ใหญ่กว่าซื้อมาแต่ว่าโตรุ่นนั่นมันก็ ใหญ่ใหญ่เติบอยู่อ่าโตรุ่นที่ให้มาห้าสิบโตนั่นน่ะ
ค่ะ
อันนั้นมันใหญ่ซ้ำหอย หน้าเฮาธรรมดานั่นแหละ
เออซ้ำบักหอยเสลีเฮาธรรมดาเนาะ
แม่น
ค่ะ
แต่ว่า
เป็นเงินเด้อพระอาจารย์เลี้ยงได้เป็นเงินเด้อ
โอ้ยเป็นพระสิเลี้ยงเป็นเงินจังใดเนาะ
เอาพระอาจารย์ก็ให้แบ่งปันลูกหลานไปเลี้ยง
อืม
คันคันมันหลายน่ะพระอาจารย์ก็แบ่งปันอันพวกลูกๆหลานๆเขาค่ะเพราะมีรายได้
อืม
ค่ะบ่แม่นว่าให้พระอาจารย์เป็นผู้ขาย
อืม
อ่าแม่ครัวเว้านี่ว่าให้ลูกหลานเขาดูแลมีบ่ซุ่มอ่ะอ่าที่บ่ได้ไปทำงานเงินเดือนอีหยังอยู่อยู่นำบ้าน
มันมันมันมีอยู่แต่ว่ามันบ่มีมันบ่มีสระที่
อ๋อค่ะ
อาศัยน้ำประปามันตายไปสองรุ่นเลย
ห่วยใส่น้ำประปา
ใส่น้ำประปาตายไปสองรุ่น
เอาคือว่าเอาลงสระพระอาจารย์คือสิได้ใส่น้ำประปา
โอ้ยตอนต้นมาใหม่ๆแหม
อ๋อค่ะ
ต้นนั้นเบี้ยไอ้ ลูกมันรุ่นแรกแหม
อืม
ลูกมันรุ่นแรกกำลัง ซ้ำโปมือกำลังซ้ำนี่นี่แล้วว่าแต่ เอามาใส่ในโอ่งในอันนั้นน่ะในที่โอ่งตัดนั่นน่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็ พอจะปล่อยไอ้น้ำนั่นออกก็เลยใส่น้ำประปาตายไปสองรุ่น
โอ้มีคลอริน
คลอรีนมันหลาย
อ๋อคลอรินหลาย
คลอรีนหลายปนี้ก็ไอ้ ไอ้นั่นน้ำเด้ไอ้สารส้มเด้
ค่ะ เพราะว่าผู้เลี้ยงน้ำประปาบ้านแม่ครัวก็มีอยู่เด้อค่ะอันเขาเจ้าเลี้ยงก็ได้แต่ว่าก็บ่ได้เลี้ยงหอยอันนี้ดอกว่า
ก็เลย อันนี้เลี้ยง
อืม
มันตายเด้ออย่าไปใส่เด้อ
ค่ะ
อันนี้ใส่ไว้ในสระใหญ่เลยแล้วปล่อยไว้ในสระใหญ่แล้ว
เพราะ ปล่อยแล้วแม่ครัวก็ปล่อยในสระคือกันล่ะค่ะพระอาจารย์
เออแต่ว่ามันขึ้นได้หรอ
เฮาสำบาย
มันขึ้นไปเต็มสระเลยได้นี่
อย่าให้น้ำลึกเด้อพระอาจารย์
มัน ใส่ครึ่งอันนั้นแหละครึ่งกระชังนั่นแหละ
มันมันน้ำลึกมันเป็นหอยบ่ใหญ่ตัวพระอาจารย์
โอ้อันนี้ลึกใส่ลึก
พูดถึงว่าถึงแม่นถึงแม่นน้ำลึกค่ะพระอาจารย์ถึงแม่นน้ำลึกเฮาเฮาใส่ประมาณศอกหนึ่งหรือสามสิบเส้น
ใส่ลึกอันนี้นะ น้ำก็ อืมอันนี้ใส่พูดแล้วบางเม็ดกลัวพูดแล้ว
<laughs> มันจะเป็นหอยที่ง่ายยากคันทันทันทำมันน้ำลึกมันมันมันเลี้ยงยากมันมันน่านโตพระอาจารย์
อืม อืม
เฮายับขึ้นเฮาซักลักพระอาจารย์พระอาจารย์ซักลักไว้สีสูงสูงเวลาน้ำขึ้นพระอาจารย์กระยับกระสั่งขึ้นน้ำ
อืม ยับอยู่แต่ว่า <laughs> มันเหลืออยู่ประมาณจัก แขนหนึ่งยังสี่ก็บ่ได้ยับแล้ว เพราะอันนั้น
ค่ะ
เพราะอันใส่ผ้าอันนั้นมันลึกเม็ดห้าสิบเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ใส่ไอ้ไอ้หยังอ่ะสแลมดำไหมเย็บเย็บสแลมดำไหมเฮ็ดใจนะ
ค่ะมีมันมีนกบ่ค่ะพระอาจารย์
มันลึก ฮะ
มันมีนกไปกินบ่คือได้หยิบสะแลมใส่ คือเอากั้งแดด
โอ้ ก็ใส่ในสระใหญ่นี่แหม
ค่ะ
ยายมัน บ่บ่ได้ปล่อยไว้ในน้ำสระอันนั้นไหนก็เลี้ยงอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเลี้ยงไว้ในกระชังสูตรนี้ไปลองเบิ่งจักสูตรเบิ่ง
ค่ะ
แต่ว่าต้องอันนั้นได้
อันใดคะพระอาจารย์
มันแบบต้องจับคู่สลับไปสลับมาเลขสามโต้เลย
ค่ะ เป็นเป็นเป็นเด่นบนก้อนบ่พระอาจารย์
เด่นบน
อ่าเด่นบนเนาะ
อืม เด่นบนเด่นเจ็ด
เด่นบน ตัวไหนค่ะพระอาจารย์
เป็นเจ็ด
เจ็ดตัวเดียวบ่
เจ็ดตัวเดียว
เจ็ดโอ้ซ้ำวิ่งได้ผลตัวนี้
ก็วิ่งนั่นแหละเลขเป็นเลขวิ่งนั่นแหละมันเป็นเลขวิ่งแต่อันนี้
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ อันนั้นเฮ็ดลองเบิ่งสามโตนะ
ค่ะ
แต่งวดวังหนึงเนี่ยลองเบิ่งมันก็ ลองมาไล่ประกบกันใส่กันเบิ่งน่ะมันก็เข้าอยู่
ค่ะ
แต่งวดนี้มันสิเข้าให้บ่ว่าซั่นแหม
เขาเขามาจากงวดละค่ะพระอาจารย์
เลขหลักร้อย ฮะ
เขามาจากงวดแล้วค่ะ
โอ้ยเลขตัวเดียวมันเข้าหลายงวด
ค่ะ
เข้าหลายงวดเป็น เจ็ดแปดงวดนู่นล่ะ
ค่ะ
หลักร้อยหลักร้อยสองเด้อ
หลักร้อยสองเนาะ
เออ
หลักร้อย สองตัวเดียว
สองตัวเดียว
อ่า
ปะนี่หลักหน่วยมันเป็นแปดอีกเนี่ยมันยังยากอยู่นำนี้
เอาหลายหลายเสี้ยนดิค่ะพระอาจารย์ว่า
หลัก
เจ็ดแปดตัวเก่าแปดเจ็ดตัวเก่า
นั่นแหละ นี่แหละนี่เนี่ยนะ หลักหน่วยเป็นแปดตัวเดียว
ค่ะ หน่วยหน่วยเป็นแปดตัวเดียวบ่
เออเป็นหน่วยเอ้ย บ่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 เป็นสี่กับแปด
อ๋อหน่วยสี่กับแปด
เออหน่วยสี่กับแปด
หน่วย
อ่าลองจับคู่เบิ้ง
หน่วยบน
อืมหน่วยบนสี่กับแปด
สี่กับแปดโอเค
อืม
จับคู่ค่ะ
สองเจ็ดสี่
สองเจ็ดสี่ค่ะ
สองเจ็ดแปด
สองเจ็ดแปดค่ะ
ก็มีสองตัวก็มีเจ็ดสี่กับเจ็ดแปด
เจ็ดสี่ เจ็ดแปด
หมดเท่านั้นเอง
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว
บ่มีลางเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
เออ
สำหรับอาจารย์
คันล่างคันมันคันมันเข้าชุดนี้เดี๋ยวจะเอาให้ล่าง แต่ว่านี้เอา
วางไหนก่อนค่ะ
ฮะ
ก็ฝนตกแม่พระอาจารย์มันบ่ค่อยได้ยินฝนตก
อยู่นี่ก็ตก หลายมือแล้วเนี่ยนะ
เพิ่งจะตกมื้อคืนนี่ล่ะกับมื้อนี้ล่ะค่ะพระอาจารย์
โอ้อันนี้ตกสมือนี่
ค่ะ
ตกแห้งน้ำ
ค่ะ
ตกแห้งน้ำเป็นก็ ว่างนั้นก็ หมูคะแลนเขมรหมดเขายิง
ค่ะ
อาจารย์อยู่สององค์เองวังหนึ่งพระแปดรูปอยู่สองอยู่จังหวัด
ค่ะ
อืม เขาหนีไปหมดเลยวังหนึ่งเป็นเป็นครึ่งเดือนหมดแล้ว
ค่ะ
อันนี้อยู่ผู้เดียว
อ๋ออันออกพรรษาแล้วออกพรรษาแล้วเพิ่นสึกเบิดบ่ค่ะพระอาจารย์
เอออยู่สองอยู่สององค์อยู่สององค์ บ่ได้เชื่อก็ ตรงนี้แหละลูกปืนใหญ่เนาะ
โอ้ ลบลบลูก
ก็มันอยู่ติด
<laughs> ลบลูกปืนเมื่อกี้นี่บ่
แม่นอันนี้ห่างแค่เจ็ดแปดกิโลเองน่ะห่างจากช่องจอมอ่ะ
โอ้ โอ
ก็ห่างจากเขตน่ะ
้ ค่ะ
<coughs> เลยหมู่พระนำกันนั้นได้หนีออกหมดนะเหลือสององค์บ่ไป
ค่ะ
เหลืออาจารย์กับองค์หนึ่งองค์ผู้เฒ่าคือกันน่ะ
ค่ะ
ว่าโอ้ยบ่ต้องไปหนีดอก <laughs> ว่ารถอาจารย์อยู่แล้วบ่เป็นหยังดอกว่าซั่น
ค่ะ
อาจารย์เขาเว้าไว้นะ
ค่ะ
<coughs> ว่าอาจารย์เคยประสบการณ์มาหลายกว่านี้อยู่อันนี้มันมาแต่ลูกปืนมันบ่ได้โตมันบ่ได้มานำว่าคันสมัยคอมมิวนิสต์นั้นทั้งโตทั้งปืน
ค่ะ
ก็ยังบ่ย่านบ่
ค่ะ
อ้าวมันสิดนละมั้งพอปานนี้ละมั้ง
ค่ะ
อันว่ามันเข้าเดี๋ยวสิให้ไหม
ค่ะพระอาจารย์
เออเออเจริญพร
สรุปแล้วเด่นเด่นบนหลักสิบนี่คือเจ็ดเนาะ
หลักบนเจ็ด
อืม หลักสิบหลักร้อยคือสองหลักหน่วย
หลักร้อยสอง
หลักหน่วยคือสี่กับแปด
สี่กับแปด
อ่ะ ค่ะพระอาจารย์
แต่ว่าคันผู้ใดคันผู้ใดสลับกันก็ได้เพื่อมันอันเพื่อมันมันมีอยู่ล็อกหนึ่งมันมันสลับกัน
ค่ะ
ไอ้ช่วงแปดแปดสองห้าเออแปดสองห้ามันเข้าอยู่ตรงอยู่
ค่ะ
ตอนนี้เก้าเก้าแปดเจ็ดนี่สลับกัน
อ๋อสามตัวของพระอาจารย์นะบอก
แม่น
โอ
มันมัน้มามันอ่าตัวนี้มันได้เก้าได้แปดได้เจ็ดพอมันออกมาเก้าเจ็ดแปดมันกลับกันหลักหน่วยเป็นหลักสิบ
ค่ะ
การผู้ใดกลับก็กลับแน่จากไม่ต้องซื้อหลาย
ค่ะ
ตัวละสี่ห้าสิบบาท
ค่ะ
เออ
เอาขอบ
อาจำนี้แหละเจริญพร
ค่ะค่ะค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพรเจริญพร
เอาพี่น้องสำหรับปูทรายแดนสุรินทร์เด้อค่ะพี่น้องเด้ออ่าตะกี้เพิ่นกะลงช่องแม่ครัวรู้สึกว่าตัวเลขแนวทางของเพิ่นกะแม่นแม่นพักหลังๆมานี่เพิ่นว่าตัวเลขแนวทางเพิ่นหลุดเพิ่นก็เลยสร้างสูตรใหม่ขึ้นมาเพิ่นก็เลยโทรหาแม่ครัวว่าได้สูตรใหม่แล้วดิแม่ครัวบนได้บันไว้ซั่นเพิ่นว่า เขามาเจ็ดแปดงวดแล้วอ่ะก็ขอขอบบุญขอบคุณสำหรับปูไส้แดนสุรินทร์เนาะค่ะอ่าเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้บักหอยเสลีสีทองเพิ่นว่าสิมาซื้อเอาน้ำแม่ครัวอันก็สิได้เลี้ยงก็สิได้คุยเรื่องบักหอย อันแม่ครัวก็เลยบ่ให้เพิ่นซื้อแม่ครัวก็เลยว่าอ่าทำบุญไปก็เลยให้เพิ่นอ่าให้เพิ่นไปเลี้ยงเพิ่นว่าเพิ่นสิให้ลูกให้หลานเพิ่นไปเลี้ยงก็เลยอ่าคุยกันเลี้ยงหอยจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่าแม่ครัวก็บ่ได้ขายได้หยังให้เพิ่นดอกแม่ครัวก็ให้เพิ่นไปเนาะเอาสำหรับตัวเลขแนวทางของปู่ทรายแดนสุรินทร์เด่นเจ็ดตัวเดียวบนเด้อพี่น้องเด้อหลักร้อยสองหลักหน่วยสี่กับแปดจับคู่มีสองเจ็ดสี่สองเจ็ดแปดสองตัวก็มีเจ็ดสี่เจ็ดแปดถ้าสันเฮากะเอาเลขแปดมาไปหลักสิบเพิ่นว่าปัวสลับเอาเด้อ ปูว่าสลับได้เพิ่นว่า แสดงว่า สองแปดเจ็ดเป็นตัวกลับแต่ว่าของเพิ่นเพิ่นเป็นเพิ่นจัดมาเป็นหลักสิบ กับว่าแน่เพิ่นว่ามันกลับได้เด้อแม่ครัวเอาแคปหน้าจอไว้พิจารณากันเบิ่งค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางของปู่ชายแดนสุรินทร์เนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่กี้ก็เป็นอ่าปู่ที่แม่นมากในช่องแม่ครัว เอาสำหรับคลิปนี้ค่ะมักกะกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อพี่น้องตามกันเบิ่งบ่ตามมักกะตามบ่มักกะบ่ต้องตามเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าตัวเลขก็เป็นแค่สูตรคำนวณ อ่า ตัวเลขเป็นสูตรคำนวณหรือว่าแค่แนวทางเอาพอกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ